เมื่อทั้งตี้เหลือกูคนเดียวของก็มีไม่เท่าไหร่ เก็บของสักนิดก่อนละกัน ยิงกันใหญ่เลยนะไม่กล้าไปไหนเลย ติดไอวอเฉย
ข้างบนปะ มันมาละ
มันอยู่ไหนวะ อ้าวที่หนึ่งเฉยเลย